สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี บทุกท่าน ที่เข้ามาชมซ่องน้องคำนะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เบิ่งพ่อน้องบิวพี่น้อง
อ่า
โอ้ย
ทุกเข้าพี่น้องเลย
เครียดแบบนี้วะเนาะ
อยู่บ้านเฮา แบบนี้ก็ได้เรื่องเลย
เข้าแบบบ่ได้มัดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งพุ่นเมื่อยแฮงพุ่นเศร้าเศร้าแดดฮ้อนแดดบ่
ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยแต่ก็ดีอยู่เฮาก็ต้องการอย่าให้มันเป็นอันนี้เนาะเผาเผ็ดเผาหนัก
เออแม่นอยู่คำ
ย้อนฝนตกค่ำ
แม่น
หักเหลือรถสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็
เขาจึงแหงไว้เนาะ ตัวสุดท้ายเลยยังอีกรถหนึงบ่
เออเอาเอาเอาตัวนี้ออกเลยสิ จะเอาตัวสอบขึ้นเมื่อป่ะนี่
อืมอืม
พอตัวสอบปั่นแรงวานนี่จุดนี่หาเกี่ยว เกี่ยวแต่เมื่อคืนนี่
อืม
เมื่อวานนี่ค้นตัวที่เกี่ยวก่อนหันแล้วมื้อนี้ค้นตัวนี้
อืม
เขาจะมาปั่นแรงวานนี่
อืม
อยากมาตกก็บ่ได้มาตกแล้วเรียบร้อยเลยลงบ่ได้
แม่น มีแต่ฝนบ่ตกเนาะ ช่วงนี้ให้ฝนตกดูเนาะ
อืม
โอ้ยฝนตกผิดฤดู
พอปีนี้ก็คือว่าแหละ มันก็ยันพอดีแต่เขาปีนี้นั่นเอง
อืม มันดีทั่วปีแล้วมันดีแล้วนี่วันเดือนหกบ่มีรถ
เออบัดบัดไปฮอดอัน ไปปลายปีละลาไปนั่นหนึ่งก็ถือว่า
อืม
หมดผลเลย
มื้อนี้เพิ่น เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นตากข้าวแล้วเพิ่นก็ ฮุบใส่รถไถแล้วก็มากองอยู่ลานเลยฮุบเอาเลยฮุบขึ้นรถเลย
บ้านบ้านเฮาน่ะ
บ่ได้มัดเลย
ฮุบฮุบฮุบไปซี่ก็ได้พี่น้องเพิ่นบ่ได้ว่าได้ได้เพิ่นบ่ได้ตีดอกเพิ่นมาปั่นเพิ่นฮุบใส่รถ
อืม อืม อืม
คันเฮาเฮามัดไปโคนมันยัง ฮุบเข้าไปมันยังได้ได้ซับได้แกะอีกเนาะ
อืม
เพราะว่าหยัดเข้าหลายมันก็สิแค่ได้เครื่องปั่นเอง
อืม แม่น
แบบนี้ยังไงสุดเพิ่นว่า
อืมอืม
ก็เลยจัดแบบนี้โลด
โอ้สบายอะลิ เฮ็ดแบบนี้ก็สบาย ฮุบเลย
อืมบ่บ่บ่ยากหลายอย่าง
ฮุบขึ้นรถไถเลยบ่ได้มัด
แม่นแหละ
สบายคนละแบบ แบบนี้ก็ดี แดดแหม แดดฮ้อนฮ้อน พอดีเหมาะสมกับ การตากข้าว เมี่ยนข้าว ข้าวก็สิได้แห้ง เบิ่งเพิ่น เบิ่งข้าวว่าโต เออมัดกระสอบข้าวมัดแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่ เพิ่นมัดกระสอบข้าวมัดแบบนี้นะ เบิ่งนั่น
เฮา เฮาเฮาตบปากมันให้มันเพียงกันเลยก็นี่ทัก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 ไปสุดปุ่นเลยดึงปุ่นเลยก็ฮอนฮอนเลยก็
เออ
มัดดึงสุดใจแล้ว
อืม
ฮอนฮอนฮอนเข้ามาเลยก็มัดพี่น้องเฮาเฮาใส่เข็มอะไรก็ใส่เชือกฟางทั้งก้นเลยก็ นี่ทัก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 ไปเลย
เออ
พอสุดปุ่นเลยก็ ดึงหูดหูดมาแล้วฮอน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 ปากมันนี่ก็ มัดจึกหูดเข้ามานี่มันจะจ้าดเข้ามาเลย
เออสบายเนาะ นี่มัดกระสอบข้าวมัดแบบนี้ นี่เบิ่งแต่ละสอบนะ
เรื่องการนิดหมักหมักหมักนิดนิดเหลี่ยมบอลหรือนิดปากม้นนิดอะไรนิดเหลี่ยมนิดปากเหลี่ยมปากธรรมดาปากม้นนี่เขาจะตัดอันแพ้ผมมาใส่ปากมันจะได้หลาย
นี่ พุ่น เบิ่งกระสอบข้าวนะ คักอลีนะ
นี่เองอ่ะ สีมือเนี่ย
ฮะ ปาโต
เคยไปอยู่สีมา
กลมงามอันนี้กลมให้อุดหลูดอยู่แม่นคออ้ว มันใส่กอก
คันเฮาบ่บ่บ่ม้วนบ่ม้วนบ่บ่ทักบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวแล้วจังสอดเกี่ยวสอดเกี่ยวสอดนี่กระสอบอันนี้มันบางพี่น้องคันเฮาทักด้นไปด้นมาจังซี่แหละมันมันมันสิขาดสินะได้เวลาเฮาหุบจาดเข้ามา
อืม ผู้ มัดกระสอบมัดปากกระสอบนะงามอลีปาด บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่ต้นกล้าเห็นแบบนี้เห็นครั้งแรกเลย เคยแต่มัดจุกเด้ แบบนึงนะมัดจุกมันสิเห็นหัวกระสอบ มันสิเห็นปลายมันสิมีหัวกระสอบ แบบนี้บ่เห็นบ่เห็นหัวกระสอบเลย เรียบเลย
นี่เขาใส่เชือกฟางนี่แหละพี่น้อง
โอ้งาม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 
นี่นี่เชือกฟางอันนี้แหละนี่
นี่วิธีมัดเอาเอาพางมัด
ฟางยาว
โอ้คักคักคักเออไปไล่หม่องก็เห็นไล่บอนพี่น้องเอ้ย คันบ่มากเลยสิบ่เห็นสิบ่ฮู้
เอารถออกไปออกไปใส่เข่ามันไปเอาไปจอดไว้ใส่เข่าก่อนพักยกก่อนหัวเชือกก่อน
อืม เพิ่นสิขับเอารถไถมาแก้ข่าวบัดนี้ เพิ่นว่า พักผ่อนก่อนเพิ่นว่า บ่ต้นกล้าคิดว่าเพิ่นสิหามกระสอบข้าวขึ้นรถ
แดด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 พี่น้องเอ้ย
พักผ่อนก่อนกำลังว่าสิหามขึ้นซอย
ปวดไป พักยกก่อนบาทหนึ่ง
เออ กำลังว่าสิมาหามกระสอบข้าวขึ้นรถซอยเพราะว่าพักผ่อน
จะหน่อยจังจะก่อนนะ
อืมจักหน่อยจักหน่อยเนาะ
จะกินน้ำเลย เออทำไมก่อน
เออพักผ่อนกับเพิ่นเมื่อย <laughs> ที่แรกว่าสิมาหามกระสอบข้าวขึ้นรถซอย เพิ่นว่ามันร้อนแดดแฮง จักหน่อยจังมาหามเพิ่นว่า เข้าห่มก่อนบัดนี้
มาจ้ะกินน้ำก่อนพี่น้องไปเข่าไปก่อน
โอ้ย ใช้น้ำกินนะ
อยู่แล้ว
<laughs> อยู่ห่มปาด เบิ่งเพิ่นเมื่อยแฮงเลยพี่น้องเอ้ยเป็นแต่สิย่างบ่ฮอดห่ม ใส่เสื้อแดงอีก <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงมือเกี่ยวข้าวแล้ว ผู้หลายคน ปานัดกับบ่าวตายเพิ่น เกี่ยวเฮียงกัน
โอ้สามสี่มื้อเลยได้นี่ เริ่มเกี่ยวมัน
มื้อนี้ยันแล้วอยู่ให้นี่
แล้วดอก จะหน่อยเพิ่นก็ไป
ใหญ่ๆเด้
เอาบอกไฟมาแก้ว
อืม
ลามันเลยช่วงเมื่อวานมัน
สิบ่แล้วบ่ยังเว้นเติบอยู่
ไปไปมาอยู่ฟาร์มเจ้าหัว
นี่ เกี่ยวแป๊บเดียวยังได้เกือบเครื่องให้แหละ ใกล้สิเครื่องให้แหละเกี่ยวแป๊บเดียวนึง โอ้ยันแล้วอยู่มื้อนี้ เกี่ยวหลายคน
ขอขอเวลานอกรายการ
ดีใจเพราะว่าจะอนาดีใจมันสิแล้วเลยพี่น้องเฮ้ย หลายคนเกี่ยว
หลายคนซอยกัน
กำลังเริ่มสิสุกพี่น้อง
ดีใจพี่น้องเลยโอ้ย คนมาก่อน
ครูหวานใจ
ว่ายังถ้าได้สุกดีมันสุกบ่ทันขักปานใด แต่ก็เกี่ยวเลย
พอดีสนี่มันจังบ่บ่กรอบต้นต้นลุ่มมันมันจะกรอบโพด
ยังบ่ล่นก่อน
พอน้องบิวคันบ่เอิ้นกับบ่มา
มันจะหล่นหลาย
เอิ้นยังบ่อยากมาอีก
พอดีแล้วสามีผู้ที่ห่าวมักตาลนะยาย
บ่ได้ได้ยินแต่อันของเขาได้ยินแต่เสียงหัวแซวๆแหนมบ่เก่งว่าแหนมชิดแหนมเฮือได้ยินแต่เสียงหัวแล้วโตเสียงเอิ้นฮอดบ่ได้ยินจ้อยครับ บ่ได้ว่าแต่ของเขาเท้าอยู่
เพิ่นบ่ได้ยินซ้ำพี่น้องเอ้ยว่าสนี่เอิ้นนะ ได้ยินแต่เสียงหัวแซวๆว่าซั่น
อัน เอิ้นก็เอิ้นไปแบบว่าพังเบื้องหน้าก็เอิ้นพังเบื้องนี้ก็เอิ้น
เอิ้นว่าอะไรเอิ้นว่าอะไร
เอ้ย
เออ
<laughs> ยี่
ทีนี้เอิ้นดิฉันว่าแต่เก่าคือเอิ้นผัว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 ใช่ดอก
ฮ่า
กา
ฮะ
เอิ้นแบบนั้นแหละ
คือเอิ้นว่าผัวผัวผัวใช่ดอก
มันบ่ออกแบบ
พอน้อง
แต่เก่าเขาเคย
นั้น
บิว
เห็นดอก
เพราะว่ามันเจ็บคอหั่นเด้มันก็เลยบ่ออกแบบนั้น
เพิ่นเอิ้นว่าเฮ้ยหัว เขาก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
เอิ้นไปพังเบื้องหน้าก็เอิ้นหาว่ามีผู้บ่าวสำน้อยในแท้น่ะ
อืม
เอากับสิเกี่ยวอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ได้ลง
เออนาจะเอิ้นผู้ใดเฮ้อว่ะ
เอ้ยเอ้ยก็บ่มีไผปากไผติงเลย
หัวเขากันดิ
อืม
น้ำหัวเขาได้ใจอุ้ยเลย
ได้ยินแต่เสียงสุพรรณหัวสดสวด
งานทำแล้ว ห้องเดี๋ยวนี้ห้องหัวตัวนี้
เกี่ยวเกี่ยวมาแรงกันแล้วแล้วนี่นะ
ปุ๋ยหมากบ่อยากถึงมันผักเท่าใด น้ำก็บ่อยากอันพอมัน ก็ยังดีอยู่จำนี้
เร่งมือค่ะเร่งมือ
น้ำมีเวลาใส่ใจมันก็อย่างนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวตอนเย็นก็
งามกว่านี้อยู่
ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ต้องบิวมาหอดนี่แหละกะกลับเมื่อย
ขึ้นไปถึงแล้ว
ฮะ
ฮะ
ย่างก็ไปถึงไปทางนี้ย่างไป
ปาสนีนะมา
ตอนใด
มาจอบอยู่เที่ยงหน้าหน่อยพ่อน้องบิว
เอ อ
<laughs> มาจอบเที่ยงหน้าหน่อยเรียบร้อยเฮ้ย
มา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 ส่องแล้วบ่เห็นเกิดกับบ่เห็นว่ะ บ่อยู่แท้ๆว่ะ
เจ้ามาหาพ่อน้องบิวอยู่เที่ยงหน้าหน่อย
แม่นเฮาบุกเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบุกเลย
ไม่มันแดดเฮ้ย
เป็นผู้หญิงอันแบบว่าสมัยใหม่ ไม่ต้องรอช้า
<laughs>
ป้า
ขึ้น ขึ้นมาหาแถวเถียงเลย
เออ
ป้า
<laughs>
ตอนนี้เพิดโพเลย
ผู้นี้เขาเจ้าสิโป๊บพี่น้องเอ้ย
โตมาจอบเบิ่งนะตอนนั้นน่ะบ่
เพราะว่าเฮาน่ะ เพราะว่าเฮาน่ะเอิ้นไปผังเบื้องน่ะนำกับบ่มีไผตอบเขาจะคนเลย
ว่าพ่อน้องบิวหูยินแล้วญาติแล้วมัน
เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
พระเจ้าย่านบ่มีคนรู้พอเที่ยงหน้าพอน้องบิวก็คือ
<laughs> พ่อน้องบิวญาติแล้ว <laughs> โหดลิ
คือสนี่พี่น้อง
<laughs> เราจนโป๊บเขาบ้า
ฟาสนี่โหดแฮงพี่น้องเอ้ย
โหดแฮง
ทางขึ้นไปไปจอบมันเบิ่ง เบิ่งเงินไพ่เลยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ขึ้นไปหลายปีแล้ว
โอ้ยแปล
ลงหน้า
พ่อน้องบิว
ว่าเจ้าแปลว่าเจ้ากับข่อยสวนทางเนาะ
ได้
สงสัยอยู่ที่เป็นนั่นก็บ่
เอ
แค่สวน
จักได้เฮา
อ
ทางเฉยๆนะ
ทางนี้ลงมาก็ทางนี้ขึ้นไปก็
<laughs>
สวนทางพี่น้องเอ้ยเฮาลงมาเราขึ้นไปประมาณนี้
บ่จัก
ดีแล้วขนาดนั้น
แล้วแหละขึ้นไปเลย
บ่ ดีแล้วจะขึ้นมาพุ่นน่ะ
คนเขาอ่ะ
คันลำคันปัสนีแล้วมาพอจะอยู่เที่ยงพอดีจะเสร็จลาว พอดีจะเสร็จลาวเลยเรามา
พอดีเลย
สวนทาง
หาอยู่เที่ยง
ติ
พี่น้องเอ้ย
เกือบจะ
เพียงสวนทางเท่านั้นดอก
เออ พอดีเลยเสาเทียงสิคนพี่น้องเอ้ย
มาฟังเสียงน้อยพอน้องบิวพอดีเลย
<laughs> ไปฟังเสียงเทียง
มามามาฮอดกับมาหาเบิ่งเกิบโอ้ยบ่เห็นว่าบ่อยู่อะ อันเพิ่นเอาส่งเพิ่นเอาส่งให้แต่ยิบเฮ้ย
มาหาสอบเบิกเกิดอีกแล้ว
นี
พอดี่เพิ่นว่า
เออ
ทำเทกใส่เลย
เต็งตัดตัดขาเต็งกะบ่ได้แทกได้หยังได้แต่ก็จืดก่อน
ตัดขาหยัง จะตัดขาหยังเออตัดขาส่งเดี๋ยวตัดขาพ่อน้องบิวไว้
ส่ง
ตอนตอนมาแทกเบิ่งคือจะว่าขาวเป็นยังไงบัดนงเบิ่งมือน่ะอ้าว พอดีก็ไม่ได้จอดเลยเอาเดียว
เอ้ถึกใจว่าสัตว์ป่าสนี่ตัดส่งให้
อันที่จริงกะแบบตัดแล้วแล้วก็ลืมลืมเบิ่งว่าสูงหรือต่ำนะพอตัดบักขวาคือเคินแท้ว่าสิพอดีอยู่บ่วะ จีดญาติเพิ่นตีว่าเคินกับพอแห้ง
เราเคินอยู่ เราเคินเจ้านั่น
บ่ได้เคินตอนใส่บ่
<laughs>
ฮะ ตอนใส่บ่ได้เคินบ่
เคินอยู่อันนี้เคินอยู่
ตอนใส่บ่ได้เคินดอกมีแต่โอ้ใส่แล้วก็ยิ้มโอ้คือพอดีคือหูใจแท้
ยิ้ม
พันมาแล้วยังทิมส่งไว้อยู่เนาะ
<laughs> เคินเด้เนาะเคินเด้บ่
จากมายังทิมส่งไว้อยู่ติ
ยับยิบสินให้ยายยายเป็นอะไรยิบสินให้เจ้าน่ะยาย ใส่แล้วบ่
ยังบ่ทันได้นุ่งเบิ่งซ้ำโอ้ย
คือบ่นุ่งมึงแน่
พี่น้อง ครูหวานใจเกี่ยวขาวมอทมเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ถามค่ะว่า ใช่ตายไม่เจ้าแหละ
เกี่ยวไว้ลิ
อืม เอาเย็บหายแล้ว
โอ้
พุ่น
อะไรต่อตัว
ยโอ้ยเต้นระบำเฮ้ยเต้นระบำป่ะนี่
พุ่น
เด่นละบำบ่จ้า
ได้ยินเขาเจ้าหยิบจำอุ้มอุ้มมาแก่ไว้นะเขาก็สิใส่ได้
ระวังกอขาเบาตายเด้อ เบาตาย ทกขาเด้อ
เนี่ยเนี่ยมันก็งัดทั้งงัดแล้วแหละ
ยันเกี่ยวปานัดกอขาเจ้า
แบบเพลงเลยนะเฮ้ยแบบนี้
อ่างัดทั้งงัดทั้งงัดแบบมิตรขาแต่แข็งเต้นอยู่สิ
ห่านห่านห่าน
อ่าเออ
งัดทางงานแน่ๆเลยขนาดนี้
แบบนี้แหละ
อันนั้นบ่
เอ้ยเอาเลยจัด
เคย
อ่า
ไป เขาเขาไม่ยา
พูด
เออ
เหียได้เฮ้ย
ยุ่งหมด
ต้องต้องไปว่าไฟฮอดคันก่อนเลยผู้นึงได้เช้าก่อนเนาะ
<laughs>
เขาไม่ยาเหียได้คะแนนนี่
โอ้ ย ข้าการ คู่วานแล้วสิฮอดขั้นก่อนห้องอันสิเกี่ยวหันมือกัน
เฮ้ย
โพดโพ แต่นี่น่ะเป็นผู้ค่อยให้กำลังใจเด้อ
อันครูหวานใจนะ
โอ้ยเขาตา
เพิ่น
ฮะ
ความรักเขาตาเจ็บตาแฮง
ไป
หัวคะเดนให้ตาบอดปะน่ะกะ
เอ้ ยครูมาเขาตาบสัน
ความรักเขาตาฟังกันเลยพี่
โอ้ยอิสาได้หวานแห้งอลี จะเริ่มเมื่อยนะเกี่ยวฮอดห่มแล้วฮอดข้างหน้าแล้ว
เฮ้ย เอาไปมาเกี่ยวคันหน้าบ่ได้นะเฮ้ย
จะเริ่มเมื่อยแล้วเกี่ยวไว้อลี เกี่ยวข้างหน้าแล้ว
เกี่ยวไปเกี่ยวมาพัดคันหน้าบ่เกี่ยวเอาคันหน้าได้
หวานอะไรเนาะจะคุ้มกัน
อืม
แม
แม่น
่นบ่แม่นเกาะมือตัวเองนะบ่
เออ บ่เราบ่ได้เห็นกันเฮิงเราบ่ได้มาหากันแต่เฮิงแล้วเออ
พระเจ้าหักเกี่ยวใกล้กันโพด
อืม นะ
เออ
มันยายสิมาเกี่ยวลัดกลาง
แม่ยาสิมาหลัดกลางเลยเด้
บ่ละหลัดลูกชายเพิ่นน่ะไว้นั่นเห็นบ่
บ่ผู้นี้ผัดยันพระเจ้าเอาข้าวห่มยันเพิ่น ได้ข้าวห่มก่อนแม่
ยันเอาเขาห่ม
ก็เลยไปเกี่ยวหลัดไว้เห็นบ่ล่ะฮะ
ลัดไว้ พวกแรกผู้ใหญ่ใครอยู่แดดนะมั้ง
อืมแม่นความ
ผู้น้อยต้องอยู่ห่ม
เออแม่นความยายอ่าอ่าสู้ๆน้องบิวไปทางใดวะคือบ่เห็นน้องบิว
มาต้นกล้าไว้ลงเกี่ยวซอยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
น้องบิวลอยแล้ว
<laughs> รู้สึกเจ็บท้องอีกแล้ว
เอา
เจ็บเป็นบาดเป็นบาดอยู่
ใครบ่สบายกับบ่เกี่ยว
บาง
เออน้องบิวเข้าป่า
บางเทื่อมันก็บ่เจ็บบางเทื่อมันก็เจ็บเด้พี่น้องเอ้ย มันเจ็บมาเป็นช่วงเป็นช่วงเด้
อืม
บางเทื่อก็บ่เจ็บบางเทื่อก็เจ็บนี่เจ็บเป็นช่วงเป็นช่วง ว่าสิลงเกี่ยวผัด
อ้าวลูกสาว
ลงเกี่ยวอยู่หน่อยเดียวนึงขึ้นมาแล้ว
อยากมีงานบ่ลูก
รู้สึกเจ็บ
อย่ามาแล้วมื้อนี้เลยมื้ออื่นบ่ยาก
เจ็บท้องหน่อยหุ่มหุ่มหุ่มมันเจ็บหุ่มหุ่ม เจ็บเป็นบาดเป็นบาด ก็เลยขึ้น
โอ้
มื้ออื่นก็ไปเกี่ยวหน้า
อุ้ยเบิ่ง
ได้เกี่ยวหน่อย
ให้ใหม่
คักแล้วอุ้ยเอ้ย
เดียวนึง
แล้วเลยสบายเลย
ข่าวจะมาเบิ่งใกล้ๆมีแต่หญ้าเนาะ
ไปทางไหนก็ไปได้สบายใจเลยแล้วอะไรก็ได้
เออมีแต่หยา
น้องลิงเฮ็ดหยังแง่แง่อยู่นะ
เกือบแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอีกน้อยเดียวยังอีกดอนหนึ่ง นี่ ทั้งนี้แล้วแล้ว น้องลิงคือเกี่ยวคนเดียววะ น้องลิง ฮอนแดดบ่ เกี่ยวคนเดียว
เดือน ว้ายอย่านะ
ยังน้อยหนึ่งยังดอนหน่อยหนึ่ง ทั้งนี้แล้วบ่แล้วนี่ สองขางแล้วแล้ว นี่ ยังดอนน้อยๆอยู่กลางนี่ ก็แล้วให้นี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องคำด้วยเด้อพี่น้อง สบายดี